งามหลาย งามหลายพี่น้อง งามหลาย สวัสดีพี่น้องป้องปายที่กำลังรับชม YouTube Channel ของคู่แฝดโอเอนะครับผม โอ้ย ตอนนี้กำลังเดินทางไปอำเภอสางหลัง
สางหลัง เสิงสาง
อำเภอเสิงสางนะ อำเภอสางหลัง เป็นลอนสังหลาง มันลางสังหรณ์เนี่ย เป็นลอนสังหลางเนี่ย อ่ะ นะครับ เอานุ่งหัวมวนกันนะครับ กับคู่แฝดเอเศร้าๆ จังซี่นะครับ ผมกำลังเดินทางไป <coughs> อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ไปบ้านโนนสมบูรณ์
นะฮะ ไปบ้านโนนสมบูรณ์นะครับ ไปบ้านของอาจารย์เปเป้ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ เป็นมื้อฌาปนกิจนะครับ ของ
คุณแม่
คุณแม่ของอาจารย์เปเป้นะครับ นะครับ ก็พวกเราคู่แฝดเอพร้อมทีมงานนะครับ พี่มนชัยก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของแม่อาจารย์เปเป้นะครับผม นะครับ นะครับ นี่แหละครับ คนเฮานะครับ เกิดเป็นคนไว้ เกิดเป็นคนได้ บ่ประมาทเป็นพอพี่น้องครับ โอ้ย
ว่าความตานีแขนคอทุกบาดยาง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ กำลังเดินทางไปทางอำเภอเสิงสางพี่น้อง ไปซอยงานฌาปนกิจคุณแม่ของอาจารย์เปเป้ครับ มื้อแลงนี่ก็สิมีคอนเสิร์ต ศิลปินหลายผู้หลายคนครับ ไปซอยกันพี่น้อง เราศิลปินบ่เคยถิ่มกันพี่น้องเพิ่นว่า นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า
อันนี้
ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันพี่น้อง มันมีให้แบ่งปันกันใช้ ให้เจ้ายาวๆ ไว้ คือจังสายโทรเลข ห้ามได้ตัดขาด เพิ่นมันจะได้ฮัลโหล ฮัลโหลใส่กันเพิ่นว่า <laughs> ครับผม
ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน ฮักแพงแบ่งปัน
แลงก็สัมผัสกับคู่แฝดอีสานครับ คู่แฝดโอเอ เจ้าของผลงานน้ำตาบักเบี้ย
ครับ พี่น้องครับ ครับผม นะครับ เจอกันหมอลำล็อกมื้อแลง ล็อกแต่ หลายคน ล็อกแต่การแต่งตัวเลย แล้วลูกคอยเป็นหมอลำคือเขา <laughs> หลายผู้หลายคนครับ บ่รู้ว่าไผสิมาแน่มื้อแลงเนาะ แต่ว่ามาก่อนมาหลังกัน มันสิมาจำได้กะซ่าง แต่ว่าโอเอขอขึ้นก่อน
ครับผม ครับเลย บ่าวมนชัย มนต์สุวรรณ เจ้าของผลงานเพลง ไล่ควายเข้าขวด
<laughs> นะครับ จริงๆ แล้วมีภารกิจนะครับผม แต่ครับบ่ไปก็บ่ได้นะครับผม คนเคยอยู่เคยกินนำกันนะครับ เคยได้อาศัยเพิ่งพากันนะครับ เป็นครูบาอาจารย์พร้อมก็เลยเอาไปนะ ก็ไป บ่เบิ่งกันยามนี้สิเบิ่งกันได้เนาะ
แม่น ศิษย์บ่เคยถิ่มครูบา ถือว่าครูบาอาจารย์ทุกคน
ครับ สิ่งใดที่เฮาบ่รู้ เฮาได้เรียนรู้จากผู้ใด เฮาก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ คนที่บอกที่สอนเขาเคย เขาเห็นเขาฮู้มาก่อนนะครับ จั่งได้บอกได้สอนเฮา เฮาจั่งได้มีปอง เฮาจั่งได้ส่องเห็นจั่งซี้นะครับ ก็จั่งได้ คนที่แตกฉานเขาเอิ้นครูบาอาจารย์นะครับ ประมาณ 3 นาทีกว่าแล้ว 4 นาทีนะครับ มันเห็นหน้าคู่แฝดเลย มันได้ล้างหน้านี่ก็ โอ้ย มันได้ทาแป้ง อาบน้ำตั้งแต่ตี 4 ครับ อันทาแป้ง แล้วที่เขาไปกินข้าวอยู่ขอนแก่น เพิ่นอยู่บ้านแฮด นำพ่อฮักนะครับ เราเปิดร้านไปปุ๊บนะ นะครับ เอาเบิ่งให้มนต์ไส้มนต์สุวรรณไปก่อน
เป็น มื้อนี้เป็นพลครับ ให้น้องไส้หลาพี่น้อง
ครับผม เอ้ย มันกัดแต่งตัวครับ ตี 4 ยังบ่เห็นหน้าพี่น้อง โอ้ย หน้าห้าวหลาย เออ หน้าห้าว หนวดเข้ากับพันในโกนพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเบิ่งต่อตอนนี้ก็ได้ เอาไปเบิ่งมาเรื่อง เออ นะครับ
บ้านปุ๋ย นะ บ้านปุ๋ยเขาพักกันแล้ว
ก็นะครับ ขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ร่วมกันบนทุกเส้นทาง ก็ให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากคู่แฝดโอเอนะครับ สวัสดีครับ